สวัสดีครับ ผมรู้ว่าทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เพราะว่าอยากจะรู้ว่า topic หรือหัวข้อของคลิปวิดีโอนี้โยกับแอนนานั้นได้กันในเรื่องด้วยเหรอครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันกับ topic นี้นะ แต่ผมก็ต้องขอเท้าความกันกลับไปสักเล็กน้อยนะ ขณะที่ผมกำลังทำสรุปเรื่อง shamanking ในปี 2021 นี้อยู่ จู่ๆผมก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่า เอ๊ะ ตอนจบของเรื่องอะ ฮานะมีอายุประมาณ 7 ขวบ แล้วเรื่องหลังจากเหตุการณ์ของฮาโอก็ผ่านไป 7 ปีพอดี งั้นแสดงว่ามันต้องมีสักตอนที่โยกับแอนนานั้นจะต้องได้กันแน่ๆ ผมก็เลยกลับไปไล่อ่าน shamanking แล้วก็พบว่ามันมีจริงๆครับ ซึ่งมันอยู่ในตอนที่ 77 ในชื่อตอนว่าเดินทางสู่ชาแมน ซึ่งในตอนนี้มันมีเนื้อหาที่ว่าจะพูดถึงทุกคนที่ไปทำเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน หรือถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือไปสะสางเรื่องในชีวิตประจำวันของตนเองนั่นเอง ก่อนจะไปสู่การแข่งขันของชาแมนไฟท์ในรอบจริงครับ ในช่วงท้ายของตอนนี้ มีฉากที่แอนนาเดินเข้ามาคุยกับโยในช่วงกลางคืน พร้อมบอกว่าเธอนั้นไม่ได้เข้มแข็งเหมือนกับโย คืนนี้ขออยู่ด้วยคนได้ไหม โยเลยตอบไปว่าได้ ถ้ามองผิวเผินแล้ว มันก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับสำหรับตอนนี้ พวกเขาสองคนอาจจะแค่นอนด้วยกันแบบปกติก็ได้ พี่มึงมั่วแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งว่าผมนะ เพราะผมมีอ้างอิง นั่นก็คือเมื่อถึงในตอนถัดไปแล้ว มันมีสิ่งตอกย้ำสำหรับความจริงในทฤษฎีนี้อยู่ นั่นก็คือเมื่อโยได้มาเจอกับเต่าเล่นในงานแข่ง โยได้ถามกับเต่าเลนว่าทำไมนายถึงไม่แวะมาที่บ้านฉันก่อนล่ะ เลนได้ตอบกลับไปว่า อยากให้แวะไปจริงๆเหรอ คืนนั้นน่ะ โยก็ได้ทำหน้าเขินอาย พร้อมตอบไปว่า เอองะ คือว่าโฮโลโฮโลเลยถามตอบกลับไปว่าทำไมต้องเขินด้วยล่ะโย เลนเลยหัวเราะในลำคอ นั่นก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำแล้วว่า สิ่งที่เลนคิดนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง <laughs> มีหลายอย่างเกิดขึ้นน่ะ โยตอบพร้อมด้วยรอยยิ้ม ผมว่ารูปประโยคและการแสดงเพียงแค่นี้ ก็น่าจะตอบข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลโต้แย้งก็สามารถบอกผมได้ แต่ว่าเอาแบบขอมีอ้างอิงนะ ไม่ใช่แบบว่าออกมาสรุปเอง แบบนี้ก็ไม่เอานะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เอาไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ